มากล้องมาบันทึกวิดีโอแล้ว เอาไป
มากดมากด
<coughs> เอาละครับผมกล้องนะครับ จะเจอ IceZiiz นะครับ
ไม่กลัวไม่กลัวมาเถอะ แป๊บนึงดิถูกเกิดช้ากระตุกกระตุกเนี่ยโอ้โห
โอ้ ตอนนี้ครับกำลังบันทึกวิดีโออยู่นะครับกล้องที่เป็นเหลือเหยื่อแรกๆครับที่ต้องโดนนะครับ บันทึกวิดีโอ
นี่บันทึกวิดีโอด้วยเหรอเนี่ยเย็ดเป็ด
บันทึกเลยนี่ผมบันทึกเลยผมบันทึกเลยตอนนี้ผมกำลังบันทึกอยู่
บันทึกวิดีโอ
คุยด้วยคุยด้วย
กล้องนะครับผม โดนนะครับอุ้ย50แล้ว โอ้ยกล้องไม่ตายนะครับ
คนพากย์ด้วยแฮะ
ไม่ต้องพากไม่ต้อง
ให้ร้อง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 แบบถนัด
ครับผม
โอ้เปลี่ยนทนายแล้วเห็นไหมบอกแล้วทนายธรรมดาสู้ไม่ได้หรอก อุ้ยอุ้ยหลังหักหลังหัก
หลังหัก
อย่าหาว่ารังแกครับไม่ได้ตั้งใจ
อุ้ยหลังหักเหมือนกันนี่
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
ทำไมมัน echo echo echo
แฮกโค ผมนู่นโหนสตันโดน ตามด้วยอันติสแตนคิง
ซิมเข้าได้ยังเนี่ย
อุ้ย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 
อุ้ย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 
โหลดกันบึ้มเลยอะ
อุ้ยอุ้ยไม่ตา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 ย อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
โหลดกันบึ้มเลยอะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ปืนกลจะสู้กับสไนป์
<laughs>
ไม่ตายไม่ตายนะ
โดนขา
ซิมยังเข้าไม่ได้เหรอ
โอ๊ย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  อ๋อรู้แล้วเมื่อกี้เรียกพี่ต้องมาทำไมอ๋อ มันหาเหยื่อนี่เอง
<laughs>
มันโหดดวล1-1อ่ะ
<laughs> หาเหยื่อหาเหยื่อมาถ่ายวิดีโอก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้สู้ได้ โอ้โห
โอ้โหร้องมีร้องมีร้องโอ้โห
เนี่ย
ไม่ครับปกติปกติ
เขากลับบ้านไปแล้วจะแอดไงล่ะ แอดเพื่อนแอดเพื่อน
อุ้ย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 
จะเอาว่า เที่ยงคืนไปกดมา เที่ยงคืนกดมาเติม
ยิงไม่ตาย
ซื้อ แล้วก็นอนนะ
เล็งรอไหม เฮ้ยไม่ตายมาสองนัด
ไม่ร้องไม่ร้อง
โอเคโอเค
ชิบหายแล้วมันมองหวดกูแน่เลย
สองนัดสองนัด
เย็ดเค ชิบหายแล้ว
เรียบร้อยครับวิดีโอครับ
วิดีโอชิบหายกูตายอยู่ ไม่ต้องผมโดนหวด
อ้าวที่ผ่านแล้วออกวิดีโอด้วย
วิดีโอครับวิดีโอครับ
วิดีโอถ่ายอยู่
สวยเลยเดี๋ยวฟ็อกแสบก็ถ่ายรูปอีก
ไหวไหมอ่ะ
นี่ตัดต่อไม่ได้แล้วนะ
ใครโดนมีดอ่ะ
ไอ้อะดิ
<laughs> ถ่ายหน้าหมด
ถ่ายวิดีโออยู่ไอ้กล้องมึงทำมากูแบบนี้
ถ่ายหน้าหมด
ไอ้กล้องไอ้วุ้นคนละกล้องกัน
ไม่เอาครับอย่าทุบโต๊ะครับไม่เอาครับ
ไอ้กล้องอันนู้น
<laughs> ไม่เอาเขาจะทุบโต๊ะ
อย่าทุบโต๊ะครับไม่เอาครับ
<laughs> อีดอกกล้อง
<laughs>
ดู
ฮาวอะ
ไม่เอาครับอย่าทุบโต๊ะครับ เมาส์ก็พังแล้วเดี๋ยวโต๊ะคอมพังอีกทีนี้จบเลย
เฮ้ย
ระวังลูกกิ้งหลุดนะ
เมาส์ของตัวเองไว้แต่โต๊ะของร้านด้วย
ตัวของร้านโดนที่
บอกแล้ว
ระวังลูกกิ้งหลุดนะ
ตายเลย
บ้าเหรอ
ไม่เจ๊
<laughs> ยังเล่นเมาส์สมัยก่อนอยู่ป่ะ
ไอ้คราวที่ผมโดนอ่ะมันเป็นรูปมัน Photoshop ไงแต่นี้มันเป็นคลิปไงของจริง
อ๋อของจริง
อ๋อ
ไม่เป็นไรถึงแพ้แล้วไม่เป็นไรเราแพ้ไม่เยอะ แต่มีมีด
<laughs> อย่า เราต้องยอมมันเราโดนหัวชิบหายเลย
อุ้ย
ใครหล่นใครหล่น
ตกเบียงตกเบียงตกเบียง <laughs> มีคนตกเบียง
โอ้ยทีมไอ้นิก เละเลยอะโดนโนเวลยิงอะ ที่5-0 5นี่มา3-0เนี่ย
เอาใครออกตั้งหนา
ไม่ต้องเดี๋ยวไปต้องไปกับไอ้ลั่นๆเลยนะ เนี่ยปล่อยแล้วเนี่ย16 16 10เนี่ยปล่อยแล้ว ปล่อยไหมครับปล่อยไหมครับ
เดี๋ยวใจเย็น
แล้วมือสไนกู
โอ้ยไม่ตาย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  <coughs> ไม่ตายโอ้พลาดแล้ว แพ้แล้วอย่างงี้จบเลย ลงคลิปยังลงคลิปยัง